ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຫິວເຂົ້າເນາະ ດຶກແລ້ວແຫຼະ ເປັນເວລາປະມານເດ້ ໜຶ່ງໂມງຊາວເອັດນາທີ ພໍດີວ່າ <laughs> ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປເກີດລະ ມັນນອນດຶກอะນະ ນອນດຶກລະຕອນກາງຄືນລະຢາກກິນເຂົ້າ ກໍຫິວເຂົ້າຢູ່ ວ່າຊິບໍ່ກິນລະ ພັດວ່າຢາກ ອືມ ລືມມາເບິ່ງ ອືມ ອືມ ອັນນີ້ເປັນ ເຂົາເອີ້ນอะไรวะ มันออกปลา อืม น่าจะเป็นออกปลาแหละ แซ่บ มันออกปลามีเป็นผัก ผักสลัด เหลื่อมมากเนี่ย อันนี้เป็นแกงเห็ดใส่ผักอะไรบ่รู้แหละ แม่เฮ็ดให้กิน เดี๋ยวซิมแกงก่อน <laughs> บ่เป็นซิม กินตั้งแต่ตอนหัวค่ำละ อืม เป็นนี่แหละเนาะ มันช่วงพยงพยาธิแด่ บ่ได้ไปเกิดละ ลิ้นได้อยู่เรือนแล้วนอนดึก นอนดึกแล้วอยากกินข้าวบัดนี้ อืม ครับ เพื่อได้เป็นคือข้อยนะ เสื้อก็บ่ได้นุ่ง ตุ้มแพใช่ อืม แซ่บเด้อ อืม อืม อยากกลับมาเผ็ดเว้ย เดี๋ยวไปส่องเผ็ดก่อน อืม มันจะเป็นแจ่วซุป แบบซองเผ็ดก่อนไปเด้อ อืม มาแล้ว มาแล้ว อืม มาเผ็ด กับกับ อืม กะปิ อืม แซ่บเว้ย อืม ครับ เพิ่นที่เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์นะ ຜັກສະຫຼັດ ຜັກສະຫຼັດງາມໆ ຊ່ວງນີ້ກໍປະເທດລາວເຮົາກໍມີຄົນຕິດເພີ່ມຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ທຸກຄົນກໍລະມັດລະວັງແດ່ ພະຍາດຕົວນີ້ຮ້າຍແຮງເດ້ ເປັນຫ່ວງ ເປັນຫ່ວງ ອືມ ເຂົ້າຕົກ ກັບມາເຜັດຊະກ່ອນ ອືມ ມາເຜັດຄືບໍ່ເຜັດວະ ມາເຜັດປອມບໍ່ນີ້ ອືມ ອືມ ມາເດີ້ ກິນເຂົ້າ ລືມຮ້ອງ ກິນຈົນຈະໝົດແລ້ວຍັງຮ້ອງ ອືມ ແຊບ ກິນແລ້ວທຸກຄົນເບິ່ງນີ້ນະແຊບ <laughs> ເດິກບໍ່ເດິກ ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນ ອອກມາກິນເຂົ້ານະ ກິນແກງກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍແກງນ້ອຍໃຈ ແມວ ກິນເຂົ້າບໍ່ບໍ່ລະ ຫືມ ກິນເຂົ້າບໍ່ ກິນບໍ່ເຂົ້າ ຢ່າບໍ່ກິນ <laughs> ລົມກັບແມວ ອືມ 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 ແຊບໄໝ ແຈ່ວຊຸບ ມັນເຜັດໝົດແລ້ວ ກຳເຜັດຈັກໝາກ ຄືກະປິ ອືມ ເນາະ ຕົກສະແພອຳລຳຄືນີ້ບໍ່ ມັນຈະຫົວເວີຍ ອືມ ແຊບແຊບ โอ้ย นี่เป็นหัว หัวปลา เบิ่งเห็นบ่ บ่ฮู้เด้อเบิ่งเห็น แต่ฮู้แต่ว่าอันนี้มันหัวปลา หัวปลานิล <coughs> มาหัวปลาได้บัดนี้ อืม กินยากๆ อืม อืม สาเหตุมันย้อน อั่น ก่อนจะมากินนี่นะ ทำอิฐก็ยากอยู่ละ เบิ่งอยู่ ไปเบิ่ง YouTube เห็นช่องอื่นๆเป็นเกาหลีเป็นคนไทยกินเนี่ย ตัวเองละยาก <laughs> อดบ่ไหวละ เบิ่งแต่เบิ่งอดบ่ไหว ลงมากินซะ อืม ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะ ช่องนี้ก็บ่มีอะไรดอก เฮ็ดไปเรื่อยเปื่อย เฮ็ดตามประสาคน ตามประสาคนเส้น <laughs> เอ้า อืม เฮ็ด เฮ็ดอะไรบุ <coughs> โอ้ยติดคอเว้ย โอ้ยแซ่บทุกคนเลย อืม ทำเผ็ดอีกก่อน นี่แหละนอนบ่หลับนะ บ่มีแนวเฮ็ดเลย ลงมากินข้าวก่อน พอ สองมากแล้ว เผ็ดหน่อยแสบท้อง อืม เผ็ดเว้ย ทำอิฐยังบ่เผ็ดอยู่บัดนี้เผ็ดละ <laughs> แมว แมว อยู่ดี อืม ແມວກວນ ไทเฮือนจะนอนหมดแล้ว มีแต่ข้อยอย่างเดียวบ่หลับบ่นอนเลย ลงมากินข้าวอยู่นอก อืม คือข้าง คายมาล้างหน้าไป อืม ปานกับมันมัน เป็นตัวใหญ่ อืม ดูสะแหง อืม อืม ครับ กับผักเลย ปานใดเนาะ ปานใดประเทศเราจะพ้นจาก อืม อันพยาธิโควิดนี่นะ ไปเล่นไสก็บ่ได้ไปโดนละ ย้านติดโควิด <laughs> อืม เห็นแต่เบิ่งรูปตอนนั้นละ โอ๊ย อยากไปลิ้นเด้ แต่ยามนี้ละ โอ๊ย ตาย อยากไปสิตายละ บ่ให้ไป อยากได้อยู่ห้อง <laughs> อืม Very good สงกรานต์ปีนี้ก็จักแนวใด สงสัยสิได้ อั่น นอนอยู่เรือนละ <laughs> นอนเรือนแท้ๆล่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ดีกว่าไปลิ้นแล้ว เวลาเรามา ดีกว่าไปลิ้นแล้วติดพยาธิมาซะแฮ่งซวยซ้ำ จักหน่อยติดแล้วสิกินแหนง โอ๊ย ให้กูนอนอยู่เรือนล้าแนวนั้นแนวนี้ <laughs> ไผที่ย้านก็นอนอยู่เรือน ไผที่บ่ย้านก็นอน <laughs> เขาบ่ให้ลิ้น <laughs> ติดมา คันเราติดมายังสิมาแพร่ใส่พ่อ พ่อแม่ เสี่ยงหลาย กินอยู่นำเดียวแนวนี้ ติดผู้หนึ่งแล้วจักหน่อยลามหมดเรือน มันเป็นเรื่องใหญ่ ນອນຢູ່ເຮືອນເຕົ້າເນາະ ເບິ່ງຊ່ອງ Toubie Channel <laughs> ໂອ້ຍ ກ້ອງ ກ້ອງເປັນເລີยวะ ຫົວປາກໍຫົວໃຫຍ່ໆ ສາມຄົນກິນກໍບໍ່ໝົດ ອືມ ມາເຖື່ອຈະປາກນະ ມັນຄາล้างหน้าไป ดึกละ เย็นหน้า เป็นคนอาจจะว่า เอ้า มื้อนี้คือไปแปะใส่แว่นตอกแว่นตา <laughs> ลองใส่เบิ่งแด่ ทีเดียวนี่แหละใส่ แว่นตานี่ก็เป็นแว่นตาอะไรบุ ใส่ใส่แล้วว่าเลือกหมดเลยนะ เพราะว่าแก้วมันเป็นสีเหลืองที่บอก ใส่ไปแล้วว่าเลือกหมด ผมพอดีมันตัดแสงสีฟ้าครับ ใส่ตอนกลางคืนดอก ตอนสวยใส่มันเป็นเลยวะ สะท้อนแสงแล้วเจ็บตาเลย จะเฮ็ดก่อน อืม แซ่บเนาะ เข้าจะหมดแอปหนึ่งแล้ว แซ่บแห่ง อืม ครับ โอ้ย เสียมารยาทเนอะ แหม แหม อืม นอนบ่หลับตับบ่เพ ลิ้นตายโทรศัพท์เนี่ย บ่ให้ตัวเอง ดึกๆบ่หลับบ่นอนเลย ปานเฮ็ดธุรกิจใหญ่เนี่ย เบิ่งหลายลิ้นโทรศัพท์ซื่อๆ สะออนเนาะ สะออนข้อยเนี่ย อืม ครับ กลาง เดี๋ยว เวลาจะเอากลางให้แมว อืม ปักเหือกกูฮะ ข้อยก็เป็นคนกินง่ายๆเนาะ กินหยังก็ได้ ยกเว้นกินใจเจ้า แฮ่ <laughs> คลิปนี้อาจสิດົນเนาะ แต่บ่ດົນปานข้อยฮักเจ้า <laughs> มั่วแล้วกู ขนาดปลายังมีใจ แล้วปานใดข้อยสิมีเจ้า แฮ่ <laughs> จะให้แม่มาด่าเลย แซวเห็น อืม แซ่บไหม อืม ไผสิเบิ่งก็เบิ่งให้จบเด้อ บ่จบตีคนเนาะ อืม ค้างเคาะค้างแข้วเลย โอ้ย น้ำมูกย้อย โอ้ เกลี้ยงตับเลย อืม ดูดแห้งเลยเนาะ กินแกงต่อ ยาวๆเลยคลิปนี้ อืม คลิปยาวๆเลย คลิปแซ่บๆเอานี้ เอายาวๆเลย เบิ่งบ่เบิ่งตำแต่เนาะ เพิ่นมักก็เบิ่ง เพิ่นบ่มักก็บ่เบิ่ง อืม อืม ท้องไหลเลยเกาะแมวเนี่ย อืม อะไรอ่ะ อืม แซ่บ อืม แซ่บเลย น้ำ อ่า โอ้ แซ่บ ขนาดน้ำยังมีจอก <laughs> ลืมละ ขนาดน้ำยังมีจอก ได้ส่ำนี้แหละ ตำอืมบ๊ายบาย อิ่ม กดไลค์กดแชร์เลยนะ กดไลค์กดแชร์กรูไป ไปก่อน